Omar dropped it.
ถัดจากนี้จะสอนวิธีการใช้เครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ Space Air F3 นะคะสำหรับวิธีการใช้งานเครื่องฟอกอากาศ หรือว่าเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ที่ปุ่มแรกค่ะ เราจะเห็นได้ว่าซ้ายมือสุดเลยนะคะ จะเป็นปุ่ม power ค่ะ ปุ่มนี้เมื่อเราต้องการที่จะกดใช้งานเครื่องก็คือกดเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือจะปรากฏตามหน้าจอตอนนี้นะคะ ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือว่าใบพัดหรือว่าแรงพัดลมเนี่ยจะอยู่ระดับ2นะคะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะจะมีเขียนคำว่า PCI normal นะคะ ระบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดได้ต่อเนื่องตลอดเวลา หรือว่าสามารถที่จะเปิดได้ในทุกๆช่วงระยะเวลาของการใช้งานค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปรับรูปแบบที่เหมาะสมกับการใช้งานอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าเชื้อโรคแบบเข้มข้น หรือว่าการกำจัดกลิ่นในห้องที่เราอยู่ในตอนนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาสู่โหมดที่อยู่ทางด้านขวามือโซนด้านนี้นะคะ แนะนำไปทีละปุ่มนะคะ ปุ่มทางขวามือตรงฝั่งด้านนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีตัวลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็ชี้ลงนะคะ จะเป็นตัวที่เราสามารถปรับระดับความแรงของพัดลมได้ค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการระดับความแรงของพัดลมที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยให้เรากดปุ่มเลื่อนขึ้นไปนะคะ ให้เราสังเกตจากหน้าจอตอนนี้มีอยู่2เขาเรียกว่ามีอยู่ระดับอยู่ที่2นะคะ เมื่อเรากดเพิ่มขึ้นไปเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นระดับที่3นะคะ ระดับที่4นะคะ แล้วก็เป็นระดับที่5นะคะ ในโหมดใบพัดเนี่ยจะมีการปรับระดับความแรงของพัดลมอยู่ที่5ระดับนะคะ ถ้าเกิดแรงเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะปรับลดลงมาได้ นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะปุ่มถัดมาก็คือจะเป็นปุ่ม reminder reset นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้เฉพาะแค่ช่วงเวลาที่เครื่องนะคะจะเตือนให้เราทำความสะอาดตัวเครื่องนะคะ เราก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาว่าควรที่จะทำความสะอาดตัวเครื่อง เมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ให้เรากดปุ่ม reset ตรงนี้เพื่อกลับไปสู่การตั้งค่าเดิมนะคะ ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ได้ใช้บ่อยๆเท่าไหร่นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเข้าสู่ โหมดตรงฝั่งด้านนี้นะคะ ที่เขียนคำว่า purifier ค่ะ ตรงส่วนนี้ค่ะจะเป็นโหมดที่เราจะนิยมใช้ในรูปแบบของการกำจัดกลิ่นที่อยู่ในห้องในช่วงระหว่างที่เรา อยู่ในห้องนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องการกำจัดกลิ่นไปด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่น ในห้องอาหารนะคะ หรือว่าในห้องครัวนะคะ หรือแม้แต่ในห้องนั่งเล่นที่บางทีอาจจะมีกลิ่นเข้าไปเนี่ย เราก็สามารถใช้วิธีการแบบนี้ได้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะใช้แบบนี้ค่ะ ก็คือว่าให้เรากดตัวอักษรกดตัวลูกศรนะคะ ที่ชี้ขึ้นมาเนี่ยกดไปหนึ่งครั้งนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยหน้าจอจะมีการเปลี่ยนไปนะคะ จะเขียนตัวเลขขึ้นมานะคะ ที่เห็นหน้าจอตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 250 square feet นะคะ หรือว่าตารางฟุตนั่นเองค่ะ เราก็ปรับระดับให้เหมาะสมกับพื้นที่ในห้องที่เราใช้งานอยู่นะคะ ขึ้นลงได้เลยนะคะ ตัวเครื่องนี้ค่ะสามารถที่จะปรับระดับนะคะ ได้ตั้งแต่ 250 ตารางฟุตนะคะ ยิงยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่อยู่ที่ 1,000 1,500 1,750 จนถึง 3,000 นะคะ นี่ค่ะ ในช่วงระหว่างนี้ค่ะ การปรับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานที่จะมีระบบของการฆ่าเชื้อโรคในรูปแบบของการกำจัดกลิ่น หรือว่าที่เราเรียกคำว่า active oxygen นะคะ เข้ามาร่วมด้วยในกระบวนการนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่ในห้องที่มีกลิ่น เราก็จะแนะนำให้ใช้โหมดตัวนี้ ซึ่งใช้โหมดตัวนี้เนี่ยตามแต่พื้นที่ขนาดของห้องที่เราอยู่ณตอนนั้นๆนะคะ ทีนี้ค่ะก็จะมาเข้าสู่โหมดถัดไปนะคะ ที่จะเป็นโหมดในรูปแบบของการกำจัดกลิ่น หรือว่าฆ่าเชื้อโรคแบบเข้มข้นนะคะ แต่ว่าไม่เป็นอันตรายกับการใช้งานของเราทุกคนนะคะ วิธีการก็คือว่าเราจะเห็นโหมดทางด้านฝั่งขวามือสุดเลยนะคะ ที่เขียนคำว่า away mode ค่ะ โหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่ไว้สำหรับการฆ่าเชื้อโรคแบบเข้มข้นนะคะ วิธีการให้เรากดไปเลย1ครั้งนะคะ โหมดนี้เนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาในการทำงานของเขาแบบต่อเนื่องนะคะ ในการทำความสะอาดอากาศเนี่ยอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำความสะอาดมากกว่านั้นนะคะ ก็กดซ้ำปุ่มเดิมนะคะ ที่ away mode เหมือนเดิมนะคะ กดอีกรอบหนึ่งจะกลายเป็น 4 ชั่วโมงนะคะ กดซ้ำอีกรอบหนึ่งเป็น 6 ค่ะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งเป็น 8 นะคะ สูงสุดของเครื่องนี้ทำได้อยู่ที่ 8 ชั่วโมงที่เขาสามารถที่จะอยู่ในโหมดของการฆ่าเชื้อโรคแบบเข้มข้นต่อเนื่อง 8 ชั่วโมง โหมดนี้สำหรับการใช้ทำงานอะไรบ้างนะคะ ก็ในกรณีที่เวลาที่เราใช้ในห้องนอนหรือว่าห้องพักก็แล้วแต่ค่ะ ที่เราจะไม่ได้อยู่ในห้องนั้นเนี่ยเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงให้เราสามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูตามระยะเวลาที่เราไม่ได้อยู่ในห้องนั้น สมมุติถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในห้องนั้นสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะกดปุ่มในการทำความสะอาดอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ 2 ชั่วโมงนะคะ เวลาจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อครบเวลา 2 ชั่วโมงแล้ว หน้าปัดจะกลับมาอยู่ที่ลักษณะ normal นะคะ หรือว่า PCI อย่างที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ โหมดทั้งหมดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากดแล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนมาเป็นโหมดปกติ หรือว่าปรับมาเป็นโหมดธรรมดานะคะ วิธีการก็คือให้เรากดปุ่มทางด้านขวามือด้านล่างนี้นะคะ กดไปครั้งเดียวเนี่ย เขาจะเปลี่ยนมาเป็นโหมดธรรมดาให้เราเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการคร่าวๆของการใช้งานเครื่องบำบัดอากาศ หรือว่าเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ Space Air F3 นะคะ
Dropped it.